สงกรานต์นี้ไม่สาดน้ำนะคะ แต่สาดโปรดีๆนะคะสำหรับพี่คนที่ชอบวัวกับโปรนี้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นเลือกตัวจะเป็นราคา 19,000 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ยก 10 ตัวนะคะ จะได้ในราคา 180,000 บาทนะคะ ลดเอาใจพี่ไป 10,000 บาทเลยค่ะ จัดโปรให้พี่ตอนสงกรานต์ไม่สาดน้ำนะคะ แต่สาดเงินจำนวนส่วนลด 10,000 บาทให้พี่ๆเลยค่ะ พี่มาดูนะคะ ทั้งหมดจะมี 10 ตัวนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวมีจะให้น้องถ่ายให้ดูนะคะ ทีละตัว ความสูงนะคะ ไม่ต่ำกว่า 120 ค่ะ เอาตลับเม็ดมาแล้วค่ะ 120 ทุกตัวค่ะ พี่ๆว่าสุขภาพดีแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะ เดินชมวัวกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 3 4 5 6 น้องบิวมีรูปทุกตัวนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นี่ น้องบิวมีรูปทุกตัวให้พี่ๆได้ดู เต็มๆทุกตัวค่ะ ทีละตัวได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นภาพรวม พี่ๆจ๋า สงกรานต์นี้นะคะ มีโปรสาดไปแทนนะคะ เอาใจพี่ๆคนชอบเลี้ยงวัวนะคะ อย่าลืมติดต่อน้องบิวได้ที่เบอร์ 095-429-4091 ค่ะ อย่าลืมพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มาเที่ยวสตูลนะคะ มาชมวัวแล้วยังสามารถไปเที่ยวชมนะคะ ทั้งทะเลปากปลานะคะล่องแก่งวังสายทองนะคะ หรือว่าไปเที่ยวน้ำตกได้อย่างอุ่นใจเลยค่ะ มาที่นี่ไม่ได้แค่วัว แต่จะมาได้เที่ยวชมจังหวัดสตูลของน้องบิวด้วยนะคะ อย่าลืมโทรหาน้องบิวได้เลยนะคะ